สำนักนายกรัฐมนตรีเปิดไลน์สร้างสุข ใช้ระบบทัฟฟี่ฟองดูเป็นช่องทางที่ 6 ในการรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาได้แจ้ง ประชาสัมพันธ์เปิดไลน์สร้างสุข โดยใช้ระบบแท็ฟฟี่ฟองดูเป็นช่องทางที่ 6 ในการรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนนะครับ โดย ในไลน์ดังกล่าวเนี่ยนะครับไลน์สร้างสุขเนี่ยก็จะเปิดรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบทัฟฟี่ฟองดูให้ประชาชนสามารถใช้งานได้ฟรี เพียงส่งรูปถ่ายระบุตำแหน่งและประเภทของปัญหาเข้าสู่ไลน์ระบบก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบทันที โดยผู้แจ้งเนี่ยสามารถติดตามการแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะครับ ประชาชนยังสามารถจะร้องทุกข์ ผ่าน 5 ช่องทางเดิม ได้ด้วยนะครับ นอกจากช่องทางที่ 6 นี้แล้วนะครับ ซึ่ง 5 ช่องทางเดิมก็ได้แก่สายด่วนหมายเลข 1111 ไปรษณีย์ 1111 เว็บไซต์ www.1111.go.th และแอปพลิเคชัน PSC 1111 ซึ่งปีงบประมาณ 2565 เนี่ยก็มีการรับเรื่องร้องทุกข์ไปแล้ว 200,000 กว่าเรื่อง รัฐบาลเขาก็แจ้งว่าเขายุติไปได้ถึง 97% นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องซับซ้อนอยู่ระหว่างดำเนินการ ทั้งนี้ปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นรวมถึงกรุงเทพมหานครก็ใช้ระบบนี้อยู่แล้วกว่า 1,700 แห่ง สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะประสานความร่วมมือให้กับท้องถิ่นเนี่ยร่วมกันใช้ระบบนี้รับเรื่องร้องทุกข์ให้มากที่สุด เพื่อให้อยู่บนระบบฐานข้อมูลเดียวกันทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ช่องทางที่ 6 นะครับไลน์สร้างสุขเขาใช้ระบบแท็ฟฟี่ฟองดูนะครับในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อีก 1 ช่องทางนะครับ